สวัสดีค่ะ สวัสดีร้านตั๊กกี้ผ้ายืดช่างกิโลค่ะทุกคนจ๋ามาค่ะ วันนี้ทำคลิปยาวเนาะวันไม่ได้อัด แบมเบิร์ดลายช้างนะคะสำหรับคลิปนี้พาชมแบมเบิร์ดลายช้างนะคะ แบมเบิร์ดลายช้างเป็นผ้าชิ้นค่ะ เอาไปตัดเย็บเป็นเสื้อเป็นชุดเป็นกางเกงได้ค่ะ ทุกคนมา เดี๋ยวจะให้ดูสีสำหรับเซตนี้กันนะคะ มีหลายสีค่ะ มีหลายสีสำหรับท่านใดที่มองหาผ้าชิ้นผ้าเมตรเอาไปตัดเย็บ เป็นชุดเป็นเสื้ออย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ ลายนี้ก็สวย อันนี้ก็ช้างนะ มันจะเป็นช้างเชิงนะคะ รุ่นนี้ นี่ ชิ้นขนาดเท่าไหร่ก็2 หลา3 หลาขึ้นค่ะหน้ากว้างแบมเบิร์ดเขาจะอยู่ที่44 45 นิ้วนะคะ1 กิโลก็ เกือบ10 หลานะคะ ทุกคนจ๋านี่มาให้ดูลายผ้าเนาะ ลายแฟชั่นลายไหมอิตาลีลายเอ้ยมีหมดค่ะ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูไปเรื่อยๆเนาะมาเดี๋ยว พาชมผ้ากันมองไม่เห็น <laughs> เดี๋ยวมองไม่เห็นลายผ้า อันนี้ลายช้างลายช้างก็ เอามา300 โล2 วันก่อนค่ะ ก็ออกเรื่อยๆค่ะนี่ค่ะ สำหรับเซตนี้รุ่นนี้จะเป็นลายแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นช้างนะ แต่คนละแบบกับที่เคยรีวิวไปเนาะรุ่นนี้ก็มีประมาณไม่เกิน5 โล ก็คือลายผ้าเขาจะโอเคนะคะ ลายผ้าเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนี่ เป็นลายเต็มๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูสีเขานี่ มันจะเหมือนกับลายแฟชั่นแหละ แต่มันมีช้างมาค่ะ เอาช้างอยู่ไหน ตัวนี้ไม่มีช้างนี่มา ช้างอยู่ไหน มันจะเป็นลายเชิงนะคะ ตัวนี้นี่สวยนี่ช้างอยู่นี่ นี่ช้าง ช้างอยู่นี่แม่ค้าตาไม่เห็นช้าง สีแดง อุ้ยเอาไปทำชุดนอนทำเป็นกางเกงได้นะคะนี่ ทำเป็นเสื้อฮาวาย เสื้อเชิ้ตทำเป็นเสื้ออะไรอะแถว ฮาวายอะไรประมาณนี้ค่ะ เราจะถ่ายรูปแยกให้ดู อันนี้ก็ คล้ายช้างนะมัน จะเป็นสีแบบนี้เขาจะค้ามาให้นะคะ1 กิโลได้กี่ชิ้นไหมคะ ตอบไม่ได้นะ บางทีชิ้นมันไม่เท่ากันนะคะ แต่เนื้อสวยชิ้นสวยค่ะ ชิ้นนี้แบบว่าโอเคเลยแหละ แต่ถ้าลูกค้าสั่งมาก็อยู่ที่3 โล5 โลนะคะ อันนี้ก็สวย ช้างฟ้าเขาเรียกช้างอะไรช้างเขียวเขียวออกฟ้าฟ้านี่ค่ะก็คือเขาจะปนช้างมาให้แหละปนแบบไหนก็คือลายผ้าเขาจะแบบ ลายมันมีหลายลายช้างอะค่ะ ลายช้างมันจะมีเยอะ มันจะมี ลายแบบลายช้างลายเฉด จะมีหลายเฉดค่ะ นี่อันนี้เป็นแบมเบิร์ดนะแบมเบิร์ดช้างเราจะรีวิวให้ดูเป็นคลิปสั้น ประมาณนี้เผื่อสนใจ แล้วก็มันมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นผ้าแนวแฟชั่นเหมือนกันค่ะ จะเป็น อันนี้ไหมอิตาลีเนี่ยไหมอิตาลีร้านนี้ก็มีนะคะ ทุกคนจ๋าแม่ค้าจะรีวิวไปแบบรวมๆเนาะนี่ ไหมอิตาลี ไหมอิตาลีลายการ์ตูนรุ่นนี้มีสีเขียว สีขาวแล้วก็สีส้ม เขียวขาวส้มนะคะ เขียวขาวส้มสำหรับไหมอิตาลีรุ่นนี้เนาะ ก็รีวิวไปเรื่อยๆค่ะ ของมันเยอะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาผ่านรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะ เรามีหลายชนิดนะคะ บางทีเราไม่สามารถพูดแบบราคาได้อะไรบ้างประมาณนี้ อันนี้แฟชั่นค่ะ ไม่ได้เป็นความลับอะไรนะคะ ทุกคน วันนี้ลูกค้ามาเม้นถามเป็นความลับสุดยอดเลยนะ มันไม่สุดยอดหรอกค่ะ ส่วนมากเราจะตอบรายละเอียดในเพจนะ เพราะว่าเราบางทีเราไม่อยากลงตัวเลข ระบบเขาตรวจจับนะคะสำหรับท่านใดที่เป็นเปิดระบบ creator อยู่ก็ น่าจะเข้าใจนะคะ แต่สำหรับท่านใดที่สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยแม่ค้าไม่ได้ว่าไม่ได้แรงนะคะ แล้วก็จะแรงไปสำหรับคนที่แบบ เหมือนกับมันจะพูดอะไรเหมือนกับไม่รู้เรื่องอะในการขายอะ จ้ะ แม่ค้าไม่ได้แรงนะคะพูดค่ะ แต่สำหรับใครที่แรงมาเราก็แรงกลับเนาะจ้ะประมาณนี้ นี่อันนี้เนื้อนี้นะคะ ประมาณนี้โอ้อันนี้ก็สวยจะเป็นเนื้อแฟชั่นนะคะ อันนี้ไม่เกิน7โล มัดนี้ไม่เกิน7กิโล มันจะมีอยู่มัดเดียวเนี่ยแหละค่ะ นี่ มันจะเป็นแนวแฟชั่นลายแฟชั่นอะไร ตัวนี้เขาเห็นเขาไปทำกางเกงนะคะ เห็นเขาเอาไปทำกางเกงกัน หรือทำเป็นชุดได้ เพราะว่าผ้ามันเนื้อดี ไม่บางไม่ย้วยไม่ต้องรีดค่ะ ผ้าตัวนี้ชิ้นขนาด2หลา3หลาหน้ากว้างก็60ชิ้นหนึ่งก็เกือบโลค่ะ ชิ้นใหญ่ ส่งขั้นต่ำอยู่ที่3กิโลนะคะ ทุกคน มีหลากหลาย ผ้ายงผ้ายืดก็มีค่ะ สนใจก็ทักเข้ามาได้ แบมเบิร์ดก็มีแบบลายแบบนี้ก็มี เราจะทำเป็นคลิปแบบช็อตๆไป อันนี้ขอรวมคลิปไว้ก่อนเดี๋ยว ไม่มีงานส่งระบบ ประมาณนี้ค่ะ เราจะลงบ่อยหน่อยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจก็ทักแชทเข้ามาสอบถามขอบคุณทุกการรับชมและอุดหนุนค่ะ สำหรับอยากได้คำตอบเร็วๆนะ บางทีเม้นบางทีไม่เห็นเนาะบางทีระบบมันไม่ดันมาให้ก็ไม่เห็นนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะ นี่ สวยๆเลย เม้นไว้บางทีตอบเร็วไม่ได้นะคะ ทุกคนจ๋า